นะครับเดินเบียดเดินชนจะเข้าไปปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวสุรศักดิ์เองก็คอยไล่แขนล็อกแขนเอาไว้อาศัยความเก่านะครับ มีหมัดมีแข้งที่หนักแรงเอาเรื่องเลยนะครับสุรศักดิ์ KAOKARAT เองก็จะประมาทไม่ได้นะครับเดินเข้าไปไม่ระวังนี่มีสิทธิ์ลงหลับไหลได้ตลอดครับ
อ้าวฝ่ายแดงKAOKARATนะน้ำเงินสุรศักดิ์มาสีหน้าแววตาสุรศักดิ์ดูดิ มาอ้าวKAOKARATแหมรูปร่างโครงสร้างดีเหลือเกินเหมือนกับน้องบอลเนี่ยนะอ้าวนี่แหละครับโอ้ยนี่เข้ามาเรื่อยนะKAOKARATอ้าวแดงนะน้ำเงินสุรศักดิ์อ้าวขยับมาเรื่อยนี่แหละครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์มันต้องมันอย่างนี้โมตมาเต้นแรงเต้นกาไม่เอาต้องวัดดวงกันเลยทีเดียว
นี่ครับดาร์บี้แมตช์ภาคใต้มาฝ่ายแดงโอ้โหฝ่ายแดงครับมา จอมดีเดือดวงในเข่าจัดเลยครับจากกระบี่น้ำเงินนี่หนักแรงทุกลูกเตะขาต่อยหมัดรุ่นพี่จากจังหวัดตรังมาจังหวัดตรังนี่แชมป์เป็นโลกสถาบันหลักคนแรกของจังหวัดตรังนะครับของภาคใต้เลยครับจังหวัดตรังก็คือเจ้าโอเล่ดงนะครับโอเล่ดงในอดีตนี่โอเล่ดง CP Freshmart ครับ
แล้วก็ยอดมวยในอดีตพลเหล็ก
ครับ โอ้นี่ครับมาตำนานเลยครับตำนานยอดมวยภาคใต้มาไอ้หนูเมืองตรังครับมา
ถูกต้อง
น้ำพุทธมาเป็นตำนานของเมืองไทยแล้วก็จังหวัดตรังเลยครับ
เรียกว่าไม่กลัวเลยนะครับKAOKARATรุ่นน้องก็จริงแต่ขยับเข้าหาชนไปเรื่อยนะครับมีหมัดนำไปก่อนเป้าหมายนี่อยู่ที่วงในแน่พยายามจะเบียดจะปล้ำในสุรศักดิ์ก็มีหมัดมีศอก คอยสกัดเอาไว้นะครับวงในนี่ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนมาเริ่มกันใหม่ดูว่าจะเริ่มได้ใจแล้วครับอาศัยสภาพร่างกายความสดแล้วครับKAOKARATเบียดเข้าไปดูครับสุรศักดิ์นี่นะครับโอ้โหหมัดขวาลักต่อยนี่แม่นด้วยแรงด้วยนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ
เอาซ้ายมาทีนึงเอ้าโอ้ยข้างหลังแดงกำไปแล้วนะครับเอ้าKAOKARATผิวแกขาวหน้าแกหล่อด้วยนะเอ้าเข้ามาไอ้มวยหล่อเหลามันไม่สำคัญนะมันอยู่ที่ฝีมือเอ้ามาดูนะครับฝ่ายแดงKAOKARATเอ้าเตะไปสุรศักดิ์มาดูสีหน้าแววตาสุรศักดิ์นี่เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะโอ้ปลาดุกยักษ์เงี้ยงมีด้วยปึ้งปึ้งไปเลยนะเอ้า
โอ้ โหนี่ครับ มาความหนักความแรงของรุ่นพี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ทำให้KAOKARATฝ่ายแดงมาแกก็ไม่กล้าเดินเร็วแล้วครับเพราะว่าดูครับว่าตอนนี้รุ่นพี่น้ำเงินกระดูกประสบการณ์สุรศักดิ์แก มารอบวกอยู่ครับโอ้โหดูเอาแลกหมัดมาแลกหมัดอย่างนี้น้ำเงินชอบน้ำเงินชอบ
โอ้เลยว่ามาแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับสุรศักดิ์นี่วงในก็มีไล่แขนนะครับอาศัยความเก่าเข้ามาช่วยทำให้KAOKARATก็ยังปล้ำในตีไม่ได้แต่ยังเดินเบียดตลอดพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
ขึ้นยก3แล้วครับแล้วก็รางวัลเพิ่มเติมมาจากคุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจนี่มอบให้เตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับเข่าลอย 20,000 บาทจระเข้ฟาดหางรับไป 30,000 บาทครับนี่ครับรางวัลจากคุณจิ้นเจเจครับเจเจปอไก่ชนที่อุดรธานีครับและยังมีร้านค็อกเทลซีฟู้ดนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่จังหวัดขอนแก่นครับเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงของคุณจิ้นเจเจเลยครับทั้งเจเจปอไก่ชนอุดรธานีและร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นครับ
มาตามกันต่อยกที่3นะครับเริ่มจะเดินเร็วยิ่งขึ้นแล้วนะครับเก้ากะรัตขยับเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนโอ้โหสุรศักดิ์นี่วันนี้รุ่นพี่ชกละเอียดนะครับชกในเกมตั้งรับคอยออกแข้งแล้วก็มีหมัดลูกถีบนี่ทำลายจังหวะไปเรื่อยดูว่าเก้ากะรัตเดินก็จริงก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำวงในก็โดนสุรศักดิ์อาศัยความเก่านี่นะครับไล่แขนกดแขนเอาไว้
อ้าวเดินตลอดอ้าวเก้ากะรัตน้ำเงินสุรศักดิ์ ดูดิมาเอ้าโอ้ยัดไปเอาขวาอีกดอกหนึ่งเอ้าต้องแก้ให้ได้นะต้องแก้ให้ได้นะเอาเก้ากะรัตเอ้า สุรศักดิ์แกชกแบบมีแผนมีแผนมีแผนเอ้ารุ่นพี่รุ่นพี่เอ้าซ้ายไปมาลีลาการชกใช้ได้เลยนะครับสุรศักดิ์แต่อย่าหมดแรงนะเก้ากะรัตก็เบียดเอ้าล็อกแล้วล็อกแล้วเอ้าบีบบีบมากรรมการแกะแยกก่อน
นี่ครับสนุกจริงๆครับ ฝ่ายแดงเก้ากะรัตสอเทียนโพครับลูกศิษย์ของท่านรองออสท่านรองออสสอเทียนโพครับ ในตำรวจรักมวยน้ำเงินสุรศักดิ์ลูกศิษย์ครูดามครับครูดามยิมมีมิลคอนสตีลนะครับมิลคอนสตีลให้การสนับสนุนด้วยฝ่ายน้ำเงินนี่แหละครับ กรรมการพงพัฒน์แกะแยกออกมาก่อน
เรียกว่าเก๋าเกมเขี้ยวลากดินเหมือนกันนะครับสุรศักดิ์นอกนี่มีจังหวะออกแข้งต่อยมาสวยๆวงในนี่คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้ดูนะครับขึ้นบนไม่ได้เลยนะครับเก้ากะรัตพยายามจะเบียดจะปล้ำในขึ้นบนมาโดนกดแขนเอาไว้ก่อนไอ้ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกนะครับมาดูว่าในช่วงปลายยกที่3จะเร่งเกมได้ขนาดไหนแล้วครับเก้ากะรัต
เอ้า หายใจรดต้นคออย่างเดียวเลยเก้ากะรัตเอ้าสุรศักดิ์มา ฉันมีเชิงมีเชิงเอาตั้งกำแพงไว้เอาอันตีเด้งมาล็อกแขนไล่แขนไปเรื่อยเอา แม่ถอยตัวไม่เอาเก้ากะรัตยังตีไม่ทันโดนเทคเอาเสียไปดอกหนึ่งวัดดวงเลยเอาขวาหลุดเหรอหลุดเหรอเอามาติดตลอดเลยนะครับเก้ากะรัตเอาสุรศักดิ์ต่อย มาสุรศักดิ์กับเชิงเอาฟันมาเอาแทงมาเก้ากะรัต กะเบียดให้จมให้ได้นะครับมาปลายยก
อ้าวนี่ครับมาช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับยก3นี่ครับ มามวยเข่าไฟแดงเครื่องเริ่มติดแล้วครับมาจับโอ้โหจับลูกนี้สวยแต่ว่าจับได้แต่ตีไม่ได้ครับมันตีไม่ถนัดครับ อยู่ในช่วงปลายยก3แล้วนะครับ ไม่สนครับเก้ากะรัตจากกระบี่ติดเข้าไปหมดยกที่3พักกันครู่เดียวครับ ย้อยมาประชาสัมพันธ์มาครับศึกมวยไทยวันเด็กนะครับศึกมวยไทยวันเด็กแห่งชาติที่สนามมวยฟอร์ดเยื้องกับบิ๊กซีปัตตานีครับบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปครับเอ้าเจอกันได้ครับจ่าเนกตากใบจัดเอาไว้พรุ่งนี้มีของขวัญและไอศครีมแจกให้น้องๆหนูๆด้วยครับ
เอาละครับมาเริ่มกันยกที่ 4 นะครับยังคงเดินเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเก้ากะรัตแล้วก็ปล้ำในชนไปเรื่อยสุรศักดิ์นั้นชกในเกมตั้งรับมีหมัดนะครับคอยบวกแต่ว่าพอโดนเบียดเข้าไปหนักๆนี่ทำท่าจะอ่อนระโหยโรยแรงไปเหมือนกันเลยครับโอ้รุ่นน้องนี่ดื้อแล้วก็แข็งแรงจริงๆครับเก้ากะรัต
อ้าวเด็กดื้อนี่เด็กดื้อต้องตีต้องตีด้วยไหมไม่เรียวอ้าวชนอย่างเดียวเก้ากะรัตอ้าวโอ้โหสุรศักดิ์ต้านอยู่หรือไม่อยู่นะครับโอ้ แกขาดความเกรงใจเลยอ่ะแกลุยอย่างเดียวเลยนะครับเก้ากะรัต ไม่เกรงใจรุ่นพี่เลยเอาต่อยมาต่อยมาเฮ้ต่อยมาแกพาเลยพาอย่างเดียวเลยนะครับโอ้โครงสร้างรูปร่างเนี่ยโงเฮงดีเหลือเกินนะครับเก้ากะรัตเอ้าวันนี้มาเจอกับสุรศักดิ์ต้านอยู่นะไม่อยู่นะครับแกชนอย่างเดียวอะหายใจทั่วท้องไหมเสียบไปอีกดอกเนี่ยเสียบไป โอ้นี่เลยครับ ตัวนี้เท่าดูดิ เอาอีกแล้วแกไม่เกรงใจเลยนะครับเก้ากะรัตเอาฟันมาทีสุรศักดิ์เอาฟันไปไหนเด้งมาหนึ่งเอา เสียบไปเสียบเสียบไหมเสียบไหมเอาเสียบอีกเอา
โอ้โหนี่ครับมาไปไม่เกรงใจรุ่นพี่เลยไฟแดงดูครับ โง่เฮงทรงมวยดูติดเข้าไป แต่ดูครับสุรศักดิ์เดี๋ยวต้องงัดลูกหนักลูกแรงแล้วมาแต่ว่าถึงตัวไม่มีโอกาสได้ง้างต่อยเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าโดนถึงตัวตลอดนะครับแล้วเรี่ยวแรงนั้นก็อ่อนระโหยโรยแรงกระทุ้งเข้าไปกระทุ้งเข้าไปกรรมการนี่ยุติการชกเลยครับพอดูว่าสภาพนี่ไม่ไหวแล้วนะครับเรี่ยวแรงนี่หมดเกลี้ยงหมดถังไปแล้วครับสุรศักดิ์
นี่เลยครับก็ชนะที่เรียกเราเอานะครับแบบหมดทางสู้ TKO นะครับก็เก้ากะรัตนะครับส.เทียนโพโชว์ฟอร์มพระเอกเลยวันนี้นะครับชนะเทคนิคน็อกเอาในยกที่ 4 แบบหมดทางสู้ในการชกกับสุรศักดิ์วันนี้นะครับโอ้โหนี่แหละครับเท่เลยนะครับนี่แหละโอ้ รูปร่างก็โครงสร้างก็ดีด้วย พักสักครู่เดียวก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าก่อนนะครับลูกไหนนี่เดินตลอดเลยทีเดียวนี่1 ดอก 2 ดอกมาทัวร์เลยพาทัวร์กรรมการนี่ ดูแล้วมีประสบการณ์ด้วยนะครับกรรมการเห็นว่าไม่ไหวแล้วเอาต่อยได้ก็ต่อยไป แต่ในนี่ล้วนๆเลยรูปร่างกินขาดเลยนะครับนี่ขวางและตีขวางและตีกรรมการเห็นดูแล้วไม่ไหวเลยนะครับ